จ้า เก็บมาแต่นา มาเด้อ มากินนำกันเด้อ เพลงของพ่อใหญ่เปาบุญจินบ่ แม่บอกว่ามาเอาเสียงวิทยุลงให้แหน่ โอ้ย โอ้ย บัดแต่เข้าขึ้นเล้าจั่งเห็นเจ้าเทื่อเดียวนะล่ะ คำแพงเอ๋ย <laughs> โอ้ย ดีใจจังเลย สวัสดีจ้า ส่องอยู่ก็ดีใจอยู่เด้อ <laughs> ขอบคุณมากค่ะ มันเป็นไผกับฮู้คือกัน AI เพิ่นมาส่องบ่ <laughs> หรือว่าโฆษณาเพิ่นมา คืนนี้ ไปเกี่ยวกลางคืนนำ ข้อยอยากแล้วหลาย ข้าวมันส่ำคือกันกับเกี่ยวข้าวไฮ่นี่แหม มันป่า ข้าวนาหว่านมันมี มาส่องมึงก็ไปกันส่ำบ่ ขอบคุณเด้อที่มาส่อง เว้ายากไว้ลูกก็ได้ มันดังแฮงนี่
กินอยู่นี่แทนที่สิย่างไปปิด แต่จะบ่ไหลก็บ่ไหลได้เดี๋ยวนี้
ย่างไปเด้พี่น้อง หนาวแล้วเด้อ บ้านข้อยเริ่มหนาวแล้วเด้อ ลมว่อยๆ มาละ ดูแลงแล้วเอ้ย ขอบคุณเด้อ เข้ามาส่องน้องเด้อ ขอบคุณมากๆ นะคะ คุณพี่ ถ่ายให้ดู ทำคลิปเรียวหรือว่าบ่ แต่ว่าถึงเพิ่นบ่ทำก็ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่เด้อ ที่เข้ามาให้กำลังใจน้อง ซื้อมาไว้บ่พอ มื้ออื่นสิไปซื้อกระสอบ จะไปซื้อกระสอบด้วยมื้ออื่น ตลาดบ้านท่านี่มื้ออื่นนี่ ตลาดบ้านท่าคันเขียน ตลาดนัดไทยลาวพรุ่งนี้ค่ะ ก็ไคอยู่ ว่าสิบ่ได้กินก็ยังได้กินอยู่เนาะ เฮ็ดนาก็เสี่ยงพี่น้องเอ้ย นี่เฮ็ดคลิปเรียว ตอนนี้ก็เข้าอยู่บ่อนอยู่บ่อนนอนแน่นอน มันหนาวเนาะ เดี๋ยวข้อยบ่ได้นอน เดี๋ยวข้อยสะสมเวลายามมื้อแลงก่อน <laughs> แล้วเจ้าของเลยพี่น้อง ถ้าแม่นอยู่นาเนี่ยก็สิเป็นว่าดังไฟผิงแล้วได้นี่ ดังไฟผิงก็หมกมันเนาะ เข้าแล้วพอดี หมาจอกก็ฮ้อนลงมาแซวๆ เมื่อคืนยังว่า <laughs> อยู่นาได้ยินเสียงหมาจอกฮ้องเป็นธรรมชาติ กินข้าวแล้วไป ข้อยขึ้นมาบ้านมื้อนี้ เวลาข้อยยังเหลือหลาย เมือบ้านทุ่งก่อนนะ ว่าซั่น มาเด้อ ว่างๆ ก็มาค่ะ แวะมาทางพี้ก็แวะมาเล่น เยี่ยมยามถามข่าว ด้านเบิดนี่ <laughs> ไม่มีอะไรให้ดู เอามือให้ดูนะ มือด้านเบิดนะ ดีใจนำเพิ่นเนาะ ลูก ดีใจนำพ่อนำแม่เพิ่น ลูกเพิ่นได้เป็นเจ้าอาวาส ได้ไปอยู่ <laughs> ปีนี้ได้หลายเติบอยู่ แต่ก็บ่ทันได้แล้ว ข้าวก็ห่างๆ ดอก บ่ได้อันปานใด แนวใดเนาะ ขอบคุณหลายๆ จ้า พี่น้องทางใดเนาะ สวัสดีค่ะ อันวิทยุลงให้แม่แหน่เด้อ พี่น้องกินข้าวแล้วไปนอนแล้วยัง ข้อยแล้วข้าวแล้วเด้อ จักหน่อยข้อยก็สิฟ้อนมื้ออื่นนี่ เดี๋ยว กินต้มไก่ มาเป็นกำลังใจให้ ก็สิให้กินนำอยู่ดอก มาเด้อ <laughs> ขอบคุณมากๆ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะ นะ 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 กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ มา ตัวที่กองนำไฮ่นา สิได้เอาขึ้นรถมาสีอยู่เถียง อยู่สวนมื้ออื่น <laughs> เกี่ยวแล้วเพิ่นเข้ามาเนาะ เฮาก็หาทำมาหากินไปนี่ล่ะค่ะพี่น้อง เฮ็ดไร่เฮ็ดนาหากินไป ลูกหลานเหลนหลอนก็หลายคน จักสิหาสัญญาณ สัญญาณข่อยบ่มีบ่หรือจั่งใดพี่น้อง โอ้ ทำไมถึงเป็นอย่างนี้ พี่น้อง เน็ตไม่เสถียรเลย ขอบคุณเด้อจ้า ทุกคนจ้า ยายเป็นทงดาวบท ขอบคุณหลายๆ ที่มาแวะมาส่อง กะผู้ใดผ่านก็ดีใจนำเพิ่นเด้อ ดีใจนำคนที่ผ่าน คนที่มีโฆษณาเข้ามาแล้วเนาะ พี่น้องทางใดน้อนี่เนาะ ให้ใส่แว่นตาส่องมันก่อนเด้อ ดนเติบเพื่อสิไปสิมาได้ จะแม่น เป็นตาละ อันนี้ผู้เฒ่าเนาะ อย่าว่าผู้เฒ่าแม่นละเนาะ สว เดือนนี้ มาซอยสีข้าว เดี๋ยวสิต้มไก่สู่กินดอกเนาะ ต้มไก่ใส่ใบเตยนำแหน่ เฮาก็เป็นคนหาบ โอ้ย ไม้คันหลาว เอาเทื่อละห้าโคนนี่กะ เฮาขายแบบบ่แพงดอก แต่แบบแพงก็มีอยู่เด้ วันที่ 16 นี่ มีแบบแพงแบบ 100 กว่า แบบหก ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีจ้า เข้ามาทักทายกันค่ะพี่น้อง มีเรื่องหยังกะ แต่ก็บ่เห็นเพิ่นนะจ๊ะ เห็นเข้ามาสองเทื่อสามเทื่ออยู่ แต่ก็บ่เห็นเพิ่น บ่เห็นคอมเมนต์เพิ่นขึ้นมา แต่ก็ขอบคุณเพิ่นหลายที่เพิ่นบอกส่งข่าวส่งข่าวอยู่ อยู่ดีมีแฮงบุญฮอดก็สิได้ไปเยี่ยมยามถามข่าวอยู่ เดี๋ยวนี้ก็เวียกหลายหลายเด้ เดี๋ยวนี้แบบ 100 แบบ 10 กว่าบาทก็มี <laughs> ซ้ำได้อันสปอนเซอร์ ขอบคุณค่ะ คือบ่เห็นอันพี่น้องขึ้นมาเนาะ คือบ่เห็นอันนี้ สวัสดีค่ะ ไปอีกเฟซหนึ่งพี่น้องเอ้ย สิไปเฟซนั่นก็ไปบ่เป็นลางเทื่อก็ได้ สิมาเฟซนี่ก็มาบ่เป็นลางเทื่อก็ดี แบบแซ่บๆ ผู้ใดอยากกินต้มกะไก่แซ่บมาเด้อ มื้ออื่นสีข้าว ข้าวเจ้านั่นอยู่ เอามาไว้เถียงนั่นล่ะข้าวเจ้า จะมีข้าวเจ้ากองหนึ่งอยู่เถียง เอามาแล้วข้าวเจ้า อันนี้หวีผม หวีผมก่อน ตอนนี้เสริมสวยก่อน เดี๋ยวสิได้ไลฟ์สดให้เบิ่งนำ แม่น้ำโขงมันสูง มัน อีเพิ่นว่ามันอัน เต้นเดาะเต้นดองนำ มื้ออื่นเขาแล้วล่ะ ยังสีปานนี้บ่ทันได้แล้วค่ะ ยังสี มื้ออื่นสิได้ขนข้าวจากแต่นาลงมาสี ขอบคุณนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ด้วยค่ะ กดหัวใจก็ได้ แนวใดเนาะ ขอบคุณหลายๆ จ้า พี่น้องทางไหนเนาะ สาวอุบลคนศรีเมืองใหม่ บ้านน้ำแทง ตำบลน้ำแทงจ้า อยู่ไกลเติบหนึ่ง ไปบ้านน้ำแทงเด้อจ้า ยายบรรทงดาวบทเนาะ บ้านน้ำแทง ตำบลน้ำแทง อำเภอศรีเมืองใหม่ ไสเมืองมีค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็ได้ขึ้นมาบ้านมื้อนี้ เน็ตโอเคมื้อนี้ เน็ตเสถียรมื้อนี้ <laughs> คิดฮอดทุกคนอยู่ บางมื้อข้อยก็ไปนั่งอันหม่องเก่าที่เฮาเคยนั่งคุยกันนั่นล่ะ หลายๆ ก็หลายๆ โอ้ย หาบข้าวขึ้นลานพี่น้องเอ้ย บ่า บ่อยากพาก เกี่ยวแล้วก็เพิ่นมัดเนาะ อยู่เป็นหมู่ข้อย ขอบคุณค่ะ นึกว่าจะหนีป๋าฉันแล้ว เน็ตมันเป็นอะไรก็ไม่รู้ มือคนดู๋ เห็นบ่ มือคนดู๋ <laughs> เว้าแล้วก็ให้เบิ่งนี่ มือข้อยด้านเบิด เห็นบ่นี่ นี่ มือคนดู๋ เอามือให้เบิ่งเด้อ ส่ำใดนี่ ลักนี่ สวัสดีจ้า จ้า เป็นตาแซ่บเนาะ มา มา ต้มไก่ใส่ข่าอ่อน ตะไคร้เฮาก็ใส่เครื่องเทศ คิดฮอดทุกคนอยู่ บางมื้อข้อยก็ไปนั่งหม่องเก่าที่เฮาเคยนั่งคุยกันนั่นล่ะ หลายๆ ก็หลายๆ เวียกหลายหลาย สิไปทางใดก็ยากเดี๋ยวนี้